ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม อย่างอื่นก็เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะครับ วันนี้ก็อื่นก็ นะครับวันนี้ก็จะพาไปเดินไปดูหนามครับ เหมือนเดิมครับฝายบอกบ้านเหมือนเดิม เอาเลยลูก เดี๋ยวเถอะ ไป วันนี้จะพาท่านผู้ชม ว่า หนามจะมี ในบ่อมีหนามหรือเปล่าครับ ฝนตก แรง2 อาทิตย์ที่แล้ว ว่าน้ำขึ้นมาสักหน่อยหรือเปล่า ก็อย่างอื่นก็ผมขอขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่เข้ามารับชมด้วยครับผมก็หนึ่งก็ ขาดไม่ได้ก็ FC ผู้ติดตามทั่วประเทศครับ ฝากคนไลค์คนแชร์ด้วยครับ วันนี้ก็ คนดูอาจจะดูน้อยครับ ผมก็ลงคลิปเกือบทุกวันครับผมคนดูก็ไม่ค่อยดูครับ ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับผม ในการทำคลิปครั้งต่อไป ไปผมจะมา พาดูบรรยากาศครับ ไป ดูด้านหน้าครับท่านผู้ชม ครับ น้ำก็ประมาณ ไม่ถึง 20% ครับ ประมาณเคียงตุ่มครับ ถ่ายแบบเก่าๆแล้ว วันนี้ก็มาอัปเดตครับ อัปเดตช่วงเช้าครับ เป็นธรรมชาติมากเลยครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับผมก็มาอัปเดตชีวิตจริงครับ บ้านผมก็อยู่ใน ป่าธรรมชาติครับอยู่บนเขาครับก็มี ถนนเส้นทาง ก็สะดวกสบายครับ ท่านผู้ชม ผมพาไปเดินดู ครับ ถ้าถึงฤดูหน้าฝนน่ะ ใบไม้ก็เขียวชอุ่มเลย ครับถ้าเป็นหน้าแล้งอ่ะก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็ตามฤดูกาล ของป่าก็ธรรมชาติ อ้าวมีรังนกกระจอกด้วยครับท่านผู้ชม หายากครับผม มีกี่รัง1 2 3 4 5 6 7 7 รัง ต้นมะขามเทศมีแค่ต้นเดียวครับ กอไผ่มีสองกอเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม เข้าหน้าฤดูฝนเนี่ยอาจ จะเห็น ต้นไม้ เขียวชอุ่ม บรรยากาศแบบนี้หายากนะครับผม ว่าผมก็ไม่ ชอบแบบอะไรนะคุณวุ่นวายอยู่แบบเงียบๆผมว่ามีความสุขดีกว่า ครับนี่ครับถ่ายทอดชีวิตจริงที่ผมเคยอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ครับ น้ำนิดเดียว บ่อนี้กว้างนะครับผม เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเต็มเลยครับ ช่วงที่น้ำไม่มีครับหญ้ามันขึ้นครับ ต้องพัฒนาบ่อใหม่แล้ว พอได้มีน้ำใช้ ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยครับผม ว่าผมทำแล้วมันก็ไม่มี ยอดวิวขึ้นครับ ที่เปิดดูมาก็หมดกำลังใจครับผม มาเร็ว บรรยากาศดีมากเลยครับช่วงเช้าครับ นี่ก็ ฝนก็ไม่ตกหรอกครับตั้งหลายวันนะครับ ไป ตื่นเช้ามาก็เสียงนกร้องเกี้ยวเลย ครับ ต้นไม้เขียวขจีสวยงาม ครับผมชอบอยู่แบบนี้ครับร่มรื่นดี ยามไหนก็เหนื่อยงานมาก็มานั่งใต้ต้นไม้เย็นสบายดีครับผม ไม่ต้องกังวล อะไรเลย ครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ฝากช่องเล็กๆน้อยๆ ให้กำลังใจกัน เพื่อในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ครับ ไป โอเคครับผมนะ วันนี้ก็ ท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ผมก็มุ่งขอขอบพระคุณนานาทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมช่อง ตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็ ท้ายคลิปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยครับผม ขอให้เงินทองไหลมาเทมา คนไลค์คนแชร์ครับผม ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย